ต่างชาติเนี่ยนิยมใช้เพชร CVD มาสักพักใหญ่ๆแล้วถูกไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคนไทยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ยังเรียกเพชร CVD ว่าเพชรปลอมด้วยนี้พี่เคียงมองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
มันอยู่ที่ การสื่อสาร อย่างที่บอกครับผมก็ถ้าบอกว่าเพชรแลบทุกคนเขาจะคิดแล้วว่าเป็นเพชรปลอมตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเราได้ศึกษามาดีๆหรือว่าง่ายๆครับศึกษาในเพจของทาง Green Diamond ก็ได้เราจะบอกหมดเลยว่าเพชรแลบคืออะไรเพราะว่าอย่างที่บอกบางคนรู้จักในนามเพชร CZ เพชรโมอีสอันเนี้ยต้องบอกว่ามันคือของเทียมที่ลักษณะเหมือนเพชรเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพชรแลบเนี่ยเราแค่จำลองการเกิดเพชรชั้นใต้ดินมาปลูกขึ้นในห้องแลบความหมายคือเราจะไม่รู้เลยนะว่าอันเนี้ยโตขึ้นมามันจะเป็นน้ำ100น้ำ99น้ำ98สุดท้ายมันก็ยังคงเป็นธรรมชาติอยู่บังคับไม่ได้ครับผมเราก็ต้องผ่านการเจียระไนเหมือนเพชรธรรมชาติทุกอย่างเลยครับผม